ไปบางปะอินกันนะคะ วันนี้เราไปเที่ยวที่วัดนิเวศธรรมประวัติ อ่า เป็นวัดสมัยรัชกาลที่ห้าสร้างนะคะ อ่า สถานที่ตั้งเขาจะเป็นเกาะอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดอยุธยา อำเภอบางปะอินค่ะ วิธีการเราก็จอดรถแล้วก็เดินมาที่ท่าน้ำนะคะ เขาก็จะมี เอ่อ กระเช้าขึ้นข้ามฟากไปที่วัดนะคะ ตรงนี้ก็ระยะทางแค่นิดเดียวเองนะคะ เป็น เป็นกระเช้าที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้านะคะ ข้ามฝั่งไปที่วัดนิเวศธรรมประวัตินะคะ ก็จะเป็นจุดกระเช้ารับส่งก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะเข้าไปชมภายในบริเวณวัดซึ่งเป็น อ่า สิ่งปลูกสร้างรูปแบบโกธิกนะคะ
เออ
ก็จะออกแนวยุโรป ยุโรปนิดนึง ก็จะมีโบสถ์นะคะ โบสถ์ของวัดเนี่ยเป็นข้างนอกก็จะเป็นโบสถ์ลักษณะโบสถ์คริสต์ แต่ข้างในก็จะเป็นพระพุทธรูปนะคะ มีพระให้
อืม
พุทธศาสนิกชนก็เข้าไปกราบไหว้นะคะ ก็จะเป็น
สวยหมดอะ
เอ่อ วัดที่มีสิ่งปลูกสร้างออกแนวยุโรปสวยงามนะคะ ก็มาเที่ยวกัน แล้วก็เป็นจุดถ่ายรูปนะคะ เป็นจุดถ่ายรูปที่สวยๆค่อนข้างเยอะ ก็เที่ยวชมกันไปได้ นี่นะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศภายในวัด ข้างหน้าก็จะเป็นโบสถ์นะคะ